ในระหว่างที่กำลังดูชุดเบรกอยู่นั้น คุณแม่ก็ดิ่งตรงเข้ามาทันที ตอนแรกก็คิดว่าคุณแม่มาห้ามโอ้โหไม่ใช่ครับมาช่วยเลือกสีเฮ้ยน่ารักแต่งรถเสร็จก็อย่าลืมไปขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะสุดหล่อแล้ววันนี้ก็เป็นคิวของ Civic FE ป้ายแดงคันนี้ อารมณ์แบบล้อเดิมเขินจังอะไรประมาณเนี้ยคุณพ่อคุณแม่บอกร้านแถวบ้านก็มีไม่ยอมไปอยากจะมา Racetec อ่างศิลาบางแสนอย่างเดียวเลยขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจัดให้ไม่ผิดหวังแน่นอน เริ่มแรกก็ขอ wrap กันรอไว้ก่อน จากนั้นช่างบูมทรงดีเนี่ยก็ทำการถอดโช้คอัพชุดเก่าออกมาจากตัวรถโช้คนี่ยังใหม่กริบอยู่เลย และสุดท้ายเจ้าลูกชายก็ได้ชุด Happy Meal ชุดใหญ่ชุดโตใช้โยโฮฮิวสมใจ คุณพ่อไม่ต้องห่วงครับหล่อเท่จระเข้ฟาดหางแน่นอน ไม่รอช้าครับทำการ setting โช้คอัพสตาร์เกียร์พร้อมก็ใส่แรงมาเข้าไปที่ตัวโช้คและใช้เวลาเพียงไม่นานครับโช้คอัพคู่หน้าและคู่หลังพร้อมกับแขนปรับ camber เนี่ยก็ถูกติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อย ตัวโช้คเลือกใช้เป็นแบรนด์อีสาน Profender โมเดลฟิตแซปรับได้ 16 ระดับ feeling นุ่มๆจัดทรงได้ เมื่อติดตั้งโช้คเสร็จก็ทำการสอนปรับแข็งอ่อนให้สุดหล่อเขาหน่อย ส่วนขั้นตอนต่อไปใช่แล้วครับคือการติดตั้งชุดเบรกคุณพ่อน่าจะชอบการแต่งรถนะเนี่ยเพื่อไม่ให้คุณพ่อรอนานก็ทำการติดตั้งชุดเบรกเข้าไปที่ตัวรถทันทีคือปั๊มแดงฮับทองลายจาน Type 3ขนาดจาน 355มิลลิเมตรส่วนขั้นตอนการ flushing น้ำมันเบรกไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่า Racetec นะใช้เครื่อง flushing กึ่งอัตโนมัติจากออสเตรเลียน้ำมันเบรกเก่ารวมถึงอากาศในระบบเบรกเนี่ยถูก flushing ออกมาหมดจดแน่นอนครับส่วน detail ในการประกอบล้อเนี่ยเรายังคงใส่ใจเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark จุบลบกับเตอร์โลปอนะครับ